สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาทำคลิปซ่อมแอร์เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแอร์ตัวนี้เป็นอะไรแล้วก็จะทำการแก้ไขยังไงนะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวพี่จะพาไปดูคอยล์เย็นก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะลองเอารีโมทมากดเปิดปิดดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวพี่ก็จะลองเปิดดูนะครับปรากฏว่านะครับคอยล์เย็นทำงานปกติเลยนะครับเปิดแล้วมันติดเลยนะครับแต่คอยล์ร้อนไม่ทำงานนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในก่อนนะครับว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับเผื่อจะมีจิ้งจกนะครับเข้าไปตายในบอร์ดนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับว่ามันจริงไหมนะเพื่อนๆพอแกะออกมานะครับบอร์ดก็ใสๆเลยนะครับอาการแบบนี้โคตรยากเลยนะครับเพื่อนๆแต่มันก็ไม่เกินความสามารถของพวกพี่นะครับพี่ก็จะทำการตรวจเช็คไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะครับว่ามันมีไฟมาปกติหรือเปล่านะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไฟ สิบห้า โวลต์กับ ห้า โวลต์ไหมนะครับไฟมันต้องมาแช่แล้วนะครับถ้าไม่มีแสดงว่าบอร์ดมีปัญหาแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพี่ก็จะมาลองทำการตรวจเช็คดูนะครับว่ามีไฟมาไหมนะครับพอเช็คแล้วนะครับมีไฟมานะครับพี่ก็ฟันธงเลยนะครับคอยล์เย็นไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทำการตรวจเช็คที่คอยล์ร้อนกันบ้างนะครับเพื่อนๆเอาเดี๋ยวเรามาดูคอยล์ร้อนกันบ้างนะครับเดี๋ยวพี่จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการตรวจเช็คของพวกพี่นะครับว่าพี่จะเช็คยังไงนะครับเพื่อนๆพี่ลองสังเกตการทำงานของมันดูนะครับมันมีเสียงดังตอกแตกมันจะดังสลับกันระหว่างคอยล์ร้อนกับคอยล์เย็นนะฮะเหมือนคอยล์เย็นสั่งมาแล้วคอมันไม่ทำงานนะครับเอาเดี๋ยวพี่จะเอาบอร์ดไปลองเช็คดูข้างนอกนะครับเพราะว่าเช็คที่ตัวแอร์นะครับไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองทำการตรวจเช็คข้างนอกดูนะครับว่ามันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับเพื่อนๆอ่ะพี่ก็ได้ทำการตรวจเช็คแล้วนะครับว่า ไอ ซี Apple ครับเสียสองตัวนี้เลยนะครับเห็นไหมครับแบบนี้เลยวิธีไล่ของพวกพี่นะครับพี่ก็จะไล่ตั้งแต่ไฟเข้านะครับจนไฟออกนะฮะให้เราเริ่มวัดจากภาค switching ก่อนเลยนะครับภาค switching ก็คือภาคจ่ายไฟนั่นเองนะครับเพื่อนๆเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับพี่ไล่อยู่นานเลยนะครับกว่าจะเจอนะฮะส่วนหน้าที่ของมันนะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาดูเองแล้วกันนะครับพี่ก็จะมาบอกแค่นี้นะครับว่าอาการแบบนี้นะครับ ไอ ซี Apple เสียแน่นอนนะครับเพื่อนๆพอเปลี่ยนอะไหล่สับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่ามันจะใช้ได้จริงไหมนะครับเพื่อนๆพอมาถึงหน้างานนะครับเราก็จะประกอบเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะครับเพื่อนๆถ้าทำคลิปออกมาแบบนี้นะครับยังไงก็สำเร็จนะครับกลัวเพื่อนๆจะไม่เชื่อนะครับพี่ก็เลยทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการซ่อมแอร์ครั้งนี้นะครับพวกพี่ทำสำเร็จนะครับเพื่อนๆพี่ก็ขอสรุปเลยนะครับว่าอาการเสียวันนี้นะฮะ ไอ ซี Oppo ที่บอร์ดคอยล์ร้อนเสียนะครับแต่ก็ยังไม่รู้สาเหตุนะครับว่าเสียเพราะอะไรนะครับเพื่อนๆ